อนุบาลสองนำ
โอ้มีครูซอยสองคนบ่จ้ะ
มีครูซอยสองคนสบายแล้ววันนี้
เออใครแน่จ้า
เออใคร
สบาย
จ้า
อยู่กัน
ตะกี้เพิ่นอยู่ผู้เดียว
เออจังมันหยังรถแซวแซวอยู่
ที่อนุบาลสามไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ
หลายนักเรียนหลายกว่านี้
สิหลายกว่านี้อยู่ต่อไปนี่ละเพราะว่าครูมัน
จ้าหลาย
สิมาเรื่อย
ครบสั้นแล้วบัดนี้
จ้า
ครูครบสั้นแล้ว
ของเจ้าคนไหน
นี่ได้ล่ะ
อันนี้มาใหม่
ของอีนั่งเข้มเอามาจากโต
สามคนก็สิมาเรื่อยๆล่ะน้องคุณเฮาน่ะ
สี่
กี่ปี
ซอยกันประชาสัมพันธ์น้องสิเป็นโรงเรียนล่างแล้วสิให้ตากระโปรงแดงไปพอทั้งคุณเพิ่นก็บ่
จ้าจ้า เอาอย่างนะ อีหนึ่งเรียนอยู่ปุ่นนั่งเรียนมานำ
ว่าเพิ่นนั่นล่ะ แล้วแต่เขาดอกว่ามันก็
แจ็คเอ้ยแจ็ค
สิเอาตัวรอดเขาไป
แจ็ค
บัวที่น่ะ
ไหน โอ้ไอ โอ้แม่ลืม
เอาเข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาเร็ว
เข้ามาลูก
ๆอุ้ยรอเอาแม่ครู
ไปเข้ามานะคะมาค่ะ เก่งมากอันนี้ก็เก่งเลยพี่เป็นพี่แล้วใช่ไหมคะ
จ้า เข้ามาลูกเข้ามาอยู่กับคุณแม่ครูเร็วๆเออ
ไปนั่งนิ้วโป้ง เรียนรู้รักดีแล้วไป
พูด
อนุบาลสองผู้ว่ายังใส่รองเท้าก่อนนะคะถอดรองเท้ารองเท้าตรงนู้นนะคะ
จ้า นี่มา
ทันนะคะ เก่งมากเก่งมากตบมือให้เลย นั่นก็มาซ้อมอันนี้ก็มาซ้อม
เอากลับบ้านนะถ้าไม่เห็นกลับบ้านไม่ตีนะ
อืม โอเค
มานั่งอยู่ตรงนี้ลูก
น้องปอนนั่งดีๆน้องปอนนั่ง
มา เร็ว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 
นั่งดี
แม่ครูเอ้ยรอเอาเด้อ
ค่ะ
มีอีกไหม
ๆไม่ต้องพูดเก่งๆค่ะปฏิบัติการแข่ง
คนใหม่
ไม่แล้วไม่
สาเลย
อยู่บ่ค่ะ
ข้างไหล
ชื่อเล่นว่าน้องอะไรนะคะ กันพัฒน์
นี่พอคนใหม่
กันตพัฒน์
มาเร็วๆมานั่งมาพี่
กันตพัฒน์จิตเที่ยง
จิตเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ส
ะ
สวัสดีค่ะพอ
วัสดีครับผู้
สวัสดีค่ะ
เร็วสวัสดีค่ะพอ
ปกครองสวัสดีลูก
จ้า
ผู้พ่อใหม่นะไม่ใช่ท่านเดิมเด้ออนุบาลสอง อนุบาลหนึ่งเหรอมีเท่าไหร่วันเนี้ย
อนุบาลหนึ่ง
โอ้ยอนุบาลสองอนุบาลสอง
อันนี้อนุบาลสองอนุบาลสองมาเข้าใหม่เริ่มมาเรื่อยๆแล้วค่ะพอ
หนึ่ง โอ้ครับอันนี้สองไหม
สองค่ะ
อันนี้ก็สอง
จ้ะนี่ก็สองจ้ะอันนี้
อันนี้สาม
สาม
อนุบาลสาม
สามแล้ว
อนุบาลสามแต่ติดยาย
ก็จะติดใจ
ติดยาย
ครับ
นั่นก็สองค่ะ
อันนี้ก็สองหนึ่งสองสามสี่มาละ
อันนั้นมาซ้อมไหมค่ะพอมาซ้อมไหม
สอง บอกพี่น้องเข้า
ค่ะ
อ๋อ